เอาเลยครับมาชมช่วงท้ายเกมเซตที่สามของคู่นี้ครับ เหมือนจะมีการขยับตัวผู้เล่นครับ ฝั่งของบ้านแท่นครับ กรุงเทพมหานครมาชุดสีเขียวครับบ้านแท่นมาในชุดสีเทาครับ สกอร์สิบสามต่อเจ็ดแล้วเสิร์ฟปล่อยเจาะที่หน้าขวาเปิดครับยกขึ้นมาไกลลูกนี้แล้วก็เข้าเน็ตครับ เอาเลยครับตอนนี้กรุงเทพมหานครครับ ต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับเป็นที่สองสายครับ ที่หนึ่งจะเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ สกอร์เจ็ดต่อสิบสี่ครับ เสิร์ฟปล่อยลูกนี้และหน้าซ้ายเปิดได้ไหมลูกนี้หล่นข้ามมาครับมีโอกาสจะได้ในคะแนนนี้ครับ แปดต่อสิบสี่ครับ สิบสี่ต่อแปดครับเปลี่ยนเอาเจ้าแฝดลงมาครับหนึ่ง ดีลูกนี้ครับโอ้โห และลงครับเป็นกรุงเทพมหานครครับ ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ